สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคู่มือแนะนำการใช้งาน TELETEC Mobile Application ใหม่ครับ สำหรับจุดเด่นของ TELETEC Mobile Application ใหม่ มีดังนี้ครับ ดีไซน์ใหม่หมด ใช้งานง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น เมนูหลักรูปแบบใหม่ แสดงอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอ เพิ่มความสะดวกในการเข้าใช้งาน ตำแหน่งรถอัปเดตรวดเร็วขึ้น เพิ่มความถี่ในการ refresh หน้าแผนที่ ดูตำแหน่งได้ต่อเนื่อง เพิ่มกราฟวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่เหนือกว่า จี พี เอส ทั่วไปด้วยกราฟวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ ช่วยให้ขับประหยัดและปลอดภัยยิ่งขึ้น เพิ่มข้อมูลในเมนูการตั้งค่า สามารถปรับขนาดตัวอักษรได้ และมีคู่มือการใช้งาน TELETEC Mobile Application ใหม่ครับ สำหรับวิดีโอคู่มือการใช้งานแอปพลิเคชัน TELETEC ใหม่จะมีเนื้อหาดังนี้ครับ หนึ่ง การดาวน์โหลด TELETEC Application สอง การเข้าใช้งาน และ สาม แนะนำการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ครับ สำหรับการดาวน์โหลด TELETEC Application สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือ Play Store โดยค้นหาคำว่า TeletecTis ครับ การใส่ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ลูกค้าทุกท่านสามารถใส่ชื่อเข้าใช้งานและรหัสผ่านเดียวกันกับที่เข้าใช้งานเว็บไซต์ได้เลยครับ โดยสามารถใส่ชื่อผู้ใช้งานที่บริเวณตำแหน่งนี้ และใส่รหัสผ่าน และสามารถกดจดจำการเข้าใช้งานเพื่อให้ระบบบันทึกรหัสสำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปได้ครับ และมีปุ่มเปลี่ยนภาษาสามารถเลือกภาษาในแอปพลิเคชันเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้จากตำแหน่งบริเวณนี้ครับ สามารถตรวจสอบชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านจากอีเมลแจ้งขั้นตอนการใช้งานระบบ หรือสอบถามผ่านทางผู้จำหน่าย ISUZU หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 กด ห้า ครับ แนะนำฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ บนโมบายแอปพลิเคชัน TELETEC ใหม่ครับ ฟังก์ชันแรก ตำแหน่งรถปัจจุบัน ประวัติตำแหน่งรถ สรุปการเดินทางของรถ รายงานวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ ข้อความแจ้งเตือน และการตั้งค่าต่างๆ สำหรับฟังก์ชันแรก ตำแหน่งปัจจุบัน มีสัญลักษณ์และความหมายต่างๆ ดังนี้ครับ ด้านบนของหน้าจอจะแสดงสถานะและก็จำนวนรถทั้งหมดในแต่ละสถานะ สำหรับตัวเลขบนหน้าแผนที่หมายถึงจำนวนรถที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน สามารถกดเพื่อดูรายละเอียดของรถได้ครับ ปุ่ม Reset ตำแหน่งแผนที่ให้แสดงครอบคลุมรถทั้งหมด ปุ่ม Refresh หน้าจอ ปุ่มค้นหารถ สามารถปรับมุมมองของแผนที่ได้ เมื่อกดเข้าไปจะมีมุมมองแต่ละรูปแบบให้เลือก โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ครับ แสดงรถแบบรายคัน แสดงสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ แสดงแผนที่แบบภูมิประเทศ และแสดงแผนที่แบบดาวเทียมครับ ฟังก์ชันตำแหน่งรถปัจจุบัน สามารถดูสถานะรถได้ และสามารถเรียกดูได้หลายวิธี สามารถกดจากรถแต่ละคันที่แสดงบนหน้าจอได้เลยครับ หรือสามารถค้นหาโดยกดรูปแว่นขยาย และใส่รายละเอียดเพื่อค้นหาหลายคันพร้อมกัน หรือสามารถเลื่อนแถบสีเทาขึ้น และเลือกรถที่ต้องการดูข้อมูลได้ครับ สำหรับสัญลักษณ์ต่างๆ และความหมายมีดังนี้ครับ เส้นที่วาดตามหลังรถ คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของรถที่ผ่านมา ก่อนที่จะกดดูรายละเอียดครับ และจะมีสถานะต่างๆของรถแสดงขึ้นมา โดยมีความหมายต่างๆ ดังนี้ครับ ถัดมาคือฟังก์ชันประวัติตำแหน่งรถ สำหรับเรียกดูข้อมูลประวัติการเดินทางของรถ โดยสามารถกรอกรายละเอียดของรถและช่วงเวลาที่ต้องการเรียกดูข้อมูลได้ จากนั้นกดค้นหา หน้าจอจะแสดงรายละเอียดประวัติการเดินทางบนแผนที่ พร้อมรายละเอียดที่ด้านล่าง สามารถเลื่อนแถบสีเทาขึ้นเพื่อดูรายละเอียดได้ครับ และรายละเอียดการใช้งานแต่ละปุ่มมีดังนี้ครับ ฟังก์ชันถัดมาคือสรุปการเดินทางของรถ สามารถเรียกดูข้อมูลได้โดยกรอกรายละเอียดของรถ และช่วงเวลา ที่ต้องการเรียกดูข้อมูล เมื่อกดค้นหา หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการเดินทางของรถที่ด้านล่าง สามารถเลื่อนแถบสีเทาขึ้นเพื่อดูการเดินทางทั้งหมดได้ และสามารถดูข้อมูลต่างๆ โดยใช้ปุ่มที่แสดงอยู่บนหน้าจอ โดยมีรายละเอียดการใช้งานดังนี้ครับ สำหรับสรุปการเดินทางของรถ สามารถเลือกดูได้หลายรูปแบบ เลือกดูตามการเดินทางที่ต้องการ โดยกดเลือกเฉพาะการเดินทางที่ต้องการ เลือกดูสรุปการเดินทางทั้งหมด สามารถดูข้อมูลปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ ในกรณีที่ติดตั้ง Teletec เวอร์ชันใหม่ โดยกดปุ่มสรุปข้อมูลการเดินทางครับ ฟังก์ชันรายงานวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ สำหรับรถที่ติดตั้ง TELETEC เวอร์ชันใหม่ สามารถดูรายงานได้โดยกรอกรายละเอียดรถ และช่วงเวลาที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มค้นหา หน้าจอจะแสดงรายงานวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ โดยด้านบนสุดจะเป็นคะแนนสรุปการขับขี่ ที่มีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน มีกราฟแสดงวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ที่ส่งผลต่อความประหยัดและปลอดภัย โดยมีคะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า และที่ด้านล่างจะมีสรุปข้อมูลการเดินทางของรถตามช่วงเวลาที่เรียกรายงานครับ ฟังก์ชันข้อความแจ้งเตือน เมื่อรถมีการฝ่าฝืนต่างๆ จะมีการแจ้งเตือน สามารถดูรายละเอียดแต่ละการแจ้งเตือนได้โดยกดเข้าไปที่หัวข้อนั้นๆ จะมีรายละเอียดของรถจำนวนครั้งที่มีการแจ้งเตือน โดยสามารถเลื่อนแถบสีเทาขึ้นมาเพื่อแสดงการแจ้งเตือนทั้งหมดได้ครับ การตั้งค่า ด้านบนสุดจะแสดงชื่อบริษัท กลุ่มรถ ตามรหัสการเข้าใช้งานครับ สามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ ปรับขนาดตัวอักษรได้ แสดงเวอร์ชันของแอปพลิเคชันปัจจุบัน เปิดปิดสถานะการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ คู่มือการใช้งานแอปพลิเคชัน และปุ่มออกจากระบบครับ หากลูกค้าทุกท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆในการเข้าใช้งานระบบ TELETEC สามารถติดต่อศูนย์ ISUZU เพื่อสนับสนุนโลจิสติกส์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แสดงอยู่นี้ครับ ขอบคุณครับ